สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยพามาชมที่ดินแปลงสวยใกล้สนามบินดอนเมืองค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ 4 ไร่ 5 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ถนนเทิดราชัน ซอยเทิดราชัน 29 แขวงสีกัน เขตดอนเมืองค่ะ ที่ดินเป็นรูปผังสีเหลือง รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ลักษณะทรงถุงเงิน ถมแล้วบางส่วนประมาณอยู่ที่ 70% นะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 69 เมตรนะคะ โดยประมาณ และก็ลึกอยู่ที่ประมาณ 97 เมตร โดยประมาณค่ะ เหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัย บ้านจัดสรรโกดัง หรือว่าซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ เพราะการเดินทางเข้าออกสะดวกมากและใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ห่างจากถนนเทิดราชันเข้าซอยมาเพียง 180 เมตรนะคะ หรือถ้าถนนเส้นโคโค่โรดนะคะ ออกจากที่ดินไปเพียง 1.7 กิโลค่ะ ห่างสนามบินดอนเมืองเพียง 6.1 กิโล ทางพิเศษอุดรรัถยานะคะ 4.4 กิโล ทางยกระดับอุตราภิมุขนะคะ เพียง 4 กิโลค่ะ ใกล้ห้างสรรพสินค้า ตลาด โรงเรียน มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล และโรงแรมนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีและเหมาะมากเลยค่ะ เข้าออกกรุงเทพและออกต่างจังหวัดได้สะดวกสบาย และบรรยากาศดีนะคะ ไม่แออัด เหมาะสำหรับซื้อไว้เก็งกำไรได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้ทำที่อยู่อาศัย เจ้าของบอกขายอยู่ที่ราคา 40,000 บาทต่อตารางวาค่ะ รวมเป็นเงินยกแปลงอยู่ที่ 64,200,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์โทร 090-983-9858 ได้นะคะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ